เป็นไปได้นะครับ อยาก เทอร์รี่มาก เพราะว่า อายุขนาดนี้ก็น่าจะใกล้แล้วน่าจะเก็บไว้ <laughs> ครับผม
อยากได้ลายเซ็นใครบ้าง
ลายเซ็นคงคงไม่อยากครับแค่ได้ได้ได้เล่นก็ถือเป็นเกียรติแล้ว กับแชมป์พรีเมียร์ลีก
ชื่นแล้วชื่นชอบในเทอร์รี่มากที่สุด
ครับผมชอบเพราะว่านักเตะนั้นเล่นได้ถึงอายุขนาดนี้ใน top form ก็ ถือว่าเป็นคนที่ มีระเบียบวินัยสูง
จะโชว์อะไรในวันนั้นบ้างพี่
ก็ พยายามจะเล่นให้เต็มที่อะครับเท่าที่ความสามารถตัวเองจะทำได้ ครับผมครับผม
ชื่นชอบใครในเชลในในเชลซีมากอยากได้เสื้อใคร
เอ่อ อยากได้เสื้อในเชลซีเหรอครับผมผมชอบอ่า
อ่า
มิลา อิวานโนวิชเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่แบบว่าสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งแล้วก็มีประโยชน์ต่อทีมเยอะมากแล้วก็สามารถทำประตูได้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
อืมแล้วก็อยากได้ลายเซ็นใครพี่
อยากได้ลายเซ็นใครเนี่ยก็อยากได้ทั้งทีมอะครับผมแล้วก็ชื่นชอบอาซาด้วยเทอร์รี่ด้วยอะไรประมาณนี้
เออ คิดว่าจะเอาเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรยันเชลซีครับสำหรับคุณเอง
ก็การที่เราได้เล่นกับเชลซีเนี่ยเขาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับแล้วก็ เราคงคิดว่าทีมที่ออลสตาร์ไทยเนี่ยที่ไปเจอเขาคงได้ประสบการณ์เยอะในเรื่องของการบี pressing พาสบอลส่งบอลการทำประตูอะไรประมาณเนี้ย
โอเค
ครับ
ปีเตอร์เช็คครับ ก็เป็นประตู เป็นตำนานของเชลซีแหละ
ครับ
ก็
อ่าอยากได้อ่า อยากเรียกว่าชื่นชอบใครมากที่สุดในเชลซี
ก็ในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ปีเตอร์เช็คครับ ก็ ก็ดูมาตลอดครับ ได้แชมป์ได้
ก็ ครับแล้ววันนั้น เราตั้งเป้ายังไงในการลงสนามอยากเซฟ
ก็อยาก
เล่น
อยากได้ลงครับ แล้วก็อยากเซฟทุกลูกเลยครับ ครับ ได้สัมผัสเกมใหญ่ๆก็อยากมีโอกาสได้ลง